สวัสดีครับผม มื้อนี้วันเสาร์ครับ กับเซียนหล่องออกมาช่วงเที่ยงครับ มาไกลอยู่พี่น้อง ข้ามตำบลครับ มื้อนี้มาทางตำบลบ้านดุงนะครับ ส่วนผมอยู่ตำบลวังทองกับเซียนหล่อง ผมใส่เจ้าเพชรวังทองไว้นี่ครับ แปวลงแล้วบ่มีครับ บ่มีนกมา ส่วนเซียนหล่องไปใส่พี่ เจ้าผาแดงครับ นกเขาร่วมต้นแล้วครับพี่น้อง แล้วก็ไปเบิ่งแล้วเรียบร้อยแล้วครับ กำลังมาครับนี่ ถุงเขียวก็บ่ได้เอาไป มื้อนี้มาไกลครับ <laughs> เอา เจ้าผาแดง จัดแต้มต่อเนื่องอีกแล้วครับ หลังจากบ่ได้ลงคลิปเกือบอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง พอดีติดประชุมติดภารกิจทางผู้บังคับบัญชาเพิ่นสั่งครับ มื้อนี้วันเสาร์ก็เลยพากันมาครับ มาทางโซนดงหวายพี่ล่ะครับ ทางบ้านหนองแวงยาวครับ เป็นทุ่งกว้างครับ ก็เป็นเชลยเสียงน้อยครับ ที่เขาไปหาเพิ่น พากันกินข้าวแล้วก็เลยให้เพิ่นไปเบิ่งครับ เอามาลุ้นนำกันครับ บ่แม่นถืกวางเฮาได้ยินเสียงมันคู่นี่บ่
สิแม่น
ตัวเสียงน้อยหรือตัวใดเนาะเข้าไปบัดเนาะ
ตัวเดียวหั่นละอีนี่
ตัวเดียวเนี่ยเนาะ
แม่น
โอ้ บ่แกล้งพี่น้อง นี่ครับ เลยเจ้าผาแดง นางไอ มื้อนี้ได้นางไอเมือนำพี่น้องเอ้ยครับ นี่เด้ ชมหน้าพระเอกครับ ยิ้ม หวัดดีครับ เอฟซีเพิ่นได้แหม ครับ แฮงดังอยู่ เออ เอา ปลดออกมาอีก <laughs> มาแล้วครับ มื้อนี้ครับ กับเซียนหล่องครับ เอาครับ เจ้าของเพิ่นกำลังก้มโกกก้มโกย ฮ้องอยู่เด้ล่ะ หล่อง เอา แต่ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 3 ครับ ออกมาตั้งแต่ช่วงเที่ยงพุ้นละเนาะ อากาศครึ้มแน่ แดดนำครับ ฝนบ่ตกพี่น้อง เอา รอให้เพิ่นปลดนกก่อนครับ เอาเปิดผ้าเบิ่งกันนะ เจ้าผาแดงมันสิวางได้อีกบ่ สิคู่บ่ ส่วนผมเอาเจ้าเพชรวังทองมาครับนี่ บ่มีนกเข้าร่วมครับ โอ้ คือดิ้นแท้หล่องมื้อนี้
จักเดี๋ยว
อย่าใส่มันไกลหลาย เอาลูกเอา เอา เอาผาแดงเอา เอาลูกเอา เอาบ่
บ่เหลือ
เอาลูกเอา เอา เอา ตอดบ่คู่ ตอดอย่างเดียวบ่ เออ เอา เอาแม่ เอามันติดโดนพี่น้องบ่คู่มีจะจิกซื่อๆ เอาจังสั้นก็เอามันออกซะ เจ้าผาแดงจัดแต้ม เอาคลิปนี้กะ ผมกับเซียนล่องกะขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าเด้อพี่น้อง5-6 มื้อนะครับบ่ได้ลงคลิปบางหัน ช่วงนี้ก็ได้โอกาสก็เลยลอยพากันมาครับ พ่อใหญ่กับหลาน <laughs> พระเอกในช่องคือเก่าเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถุงอยู่ไสล่ะ
อยู่วัดพุ่นแหล้ว